สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับเราอยู่กับข้อมูลของเกม Back four Blood กันอีกแล้วครับผมซึ่งในคลิปที่ผ่านมาของคลิปที่แล้วนู่นๆเลยนะครับผมเคยทำคลิปในส่วนของข้อมูลของซอมบี้ในเกม Back four Blood ครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาทำในส่วนของฝั่งตรงข้ามของซอมบี้กันบ้างก็คือฝั่งของผู้รอดชีวิตหรือว่าในเกมจะเรียกว่า Cleaner นั่นเองนะครับซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปด้วยนะครับทุกคน โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าว่า Cleaner ในเกมนี้นะครับมีใครกันบ้างและประวัติของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผมมาพูดถึง Cleaner กันก่อนนะครับ Cleaner เนี่ยคือเหล่าผู้คนที่มีภูมิคุ้มกันต่อปรสิตหนอนหรือว่า Devil War Parasite ก็คือหนอนที่ทำให้คนเป็นซอมบี้นั่นเองนะครับ Cleaner เนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ Cleaner เหล่านี้นะครับได้รวมตัวกันเพื่อจัดการกับความน่าสะพรึงกลัวที่ติดเชื้อปรสิตที่รู้จักกันในชื่อของ Ridden หรือว่าซอมบี้ที่เราเรียกกันในเกมแต่ว่าชื่อในชื่อจริงๆของเกมเนี่ยที่เขาเรียกกันก็คือ Ridden นะครับเพื่อนำสิ่งที่เหลืออยู่ในโลกนี้กลับคืนมาก็คือ Cleaner นี่คือรวมตัวกันกู้โลกนั่นเองนะครับผมโดย Cleaner ในเกมนี้จะมีทั้งหมด แปด คนนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ แปด คนนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีในส่วนของ skill ที่แตกต่างกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่คนแรกครับผมวอลเกอร์ครับเอลิจาวอลเกอร์นะครับเป็นลูกคนโตในจำนวนพี่น้อง ห้า คนนะครับเกิดที่เมืองเอแวนส์เบิร์กนะครับเป็นอดีต Army Ranger และทหารผ่านศึกที่มีทักษะสูงพร้อมประสบการณ์การต่อสู้แนวหน้ามากมายนะครับวอลเกอร์เนี่ยเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่เมื่อเขาพูดเนี่ยจะมีความเป็นผู้นำสูงมากซึ่งทุกคนเนี่ยเคารพในการนำทีมของเขาเนี่ยเมื่อเขาต่อสู้เสมอครับความสามารถติดตัวของวอลเกอร์ครับเมื่อฆ่าซอมบี้ได้เนี่ยจะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นครับและความสามารถที่เพิ่มให้กับทีมครับคือ หนึ่ง เพิ่มการทำ damage ให้กับทีม สอง เพิ่มเลือดให้กับคนในทีมครับสำหรับวอลเกอร์นี่ก็ถือเป็นตัวละครที่มีให้เล่นแล้วในส่วนของตอน beta นะครับผมก็อาจจะได้หยิบมาเล่นกันแล้วนะครับผมตัวละครที่สองด็อกเมื่อเธอมาที่อเมริกาครั้งแรกด้วยความมุ่งมั่นของเธอเนี่ยเธอแทบจะไม่เข้าสังคมเลยนะครับเพื่อทุ่มเทกับการทำงานหลังจากที่ทำงานมาหลายปีนะครับด็อกก็ได้เจอคนที่นิสัยเหมือนกับเธอนั่นก็คือมัมหรือว่าที่เป็นอีกหนึ่งตัวละครนั่นเองนะครับแม้ว่าเธอจะเป็นคนตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าเธอก็สามารถทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดีนะครับสำหรับด็อก ความสามารถติดตัวนะครับจะเพิ่มโบนัสในการ heal นะครับเมื่อเลือดเหลือน้อยนะครับและความสามารถที่ให้กับทีมครับจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษามากขึ้นครับและเพิ่มความต้านทานในการบาดเจ็บของทีมครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ตามชื่อครับผมเป็นด็อกก็คือเป็นหมอนั่นเองนะครับก็เน้นในส่วนของการ heal เพื่อนผมเชื่อว่าถ้านำไปเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ควรจะหยิบมาอย่างน้อยหนึ่งตัวในทีมนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการรอดในเกมเกมนั้นนะครับผมสำหรับด็อก สาม คาลีหลังจากการล่มสลายนะครับคาลีนะครับใช้ชีวิตโดยไม่เชื่อใจใครนอกจากตัวเองเลยไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับเธอเท่าไหร่นะครับแต่เธอก็ยังสบายดีนะครับและเมื่อซอมบี้เนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับเธอได้เลือกใช้ชีวิตโดยต่อสู้เคียงข้างกับผู้รอดชีวิตนะครับ ความสามารถติดตัวของเธอครับ Sense Hazard ครับสัมผัสอันตราย ผมคิดว่าน่าจะเป็น sense เกี่ยวกับมองเห็นซอมบี้ที่แอบอยู่หรือซอมบี้ที่เกิดอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าณตอนที่ผมทำข้อมูลเนี่ยตัวละครนี้ยังไม่ได้เปิดออกมาให้เล่น แล้วก็ในส่วนของการเปิดเผย skill เนี่ยก็ยังไม่เห็นชัดเจนว่าตัวละครที่ทำอะไรได้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนการมองเห็นพวกซอมบี้ตัวใหญ่อะไรแบบนี้ที่กำลังมาอะไรแบบนี้ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ความสามารถให้กับทีมครับบวกหนึ่งช่องเก็บ Inventory ครับและเพิ่มความเร็วในการใช้งานของทีมครับผม สำหรับคารีนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับในส่วนของการมองหาศัตรูนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของช่อง Inventory นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ทำให้ทีมเนี่ยสามารถใช้ได้เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ เอาไว้เปิดห้อง เอาไว้ชุบเพื่อน เอาไว้ stun อะไรแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับผมสำหรับคารี สี่ จิม ตั้งแต่เด็กๆนะครับจิมจะออกไปเที่ยวชนบทกับพ่อเสมอนะครับเพื่อล่าสัตว์นะฮะก็คือมี skill ในการล่าสัตว์นั่นเอง เมื่อโตขึ้นนะครับหลังจากเสร็จจากการเกณฑ์ทหารนะครับเขากลับมาที่บ้านนะครับพบกับความล่มสลายของบ้านเมืองนะครับและเขาก็ได้พบกับเหล่า Cleaner ครับจึงได้ทำงานร่วมกันนะครับและหลังจากนั้นนะครับเขาจึงได้ออกสำรวจชนบทของเพนซิลเวเนียนะครับอันเป็นที่รักของเขาเพื่อกำจัดการรุกรานของพวก Ridden ครับความสามารถติดตัวของจิมครับเมื่อฆ่าซอมบี้ได้เนี่ยจะเพิ่ม damage มากขึ้นครับผมและความสามารถที่ทำให้กับทีมครับจะเพิ่มความเร็วในการเล็งครับและเพิ่มความเสียหายให้กับการทำ damage ต่อจุดอ่อนครับผมก็สำหรับจิมนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นมือ sniper นะครับหรือว่าสำหรับคนที่เล่นปืนที่เน้นแบบนัดเดียวตายหรือว่าเป็นคนที่ยิงแม่นๆจริงๆนะครับผมว่าจิมเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับใครยิงแม่นบอกเลยว่าคุณต้องหยิบจิมมาเล่นแน่ๆครับบอกเลยว่าคุณจะแสดงประสิทธิภาพการยิงของคุณได้ดีแน่นอนครับผมสำหรับจิม ห้า ฮอฟแมนบุคคลที่มีความพิถีพิถันนักเตรียมการที่กระตือรือร้นและนักทฤษฎีสมคบคิดครับผมนี่คือชื่อที่เรียกนะฮะสำหรับฮอฟแมน ในช่วงเวลาที่เกิดการติดเชื้อครับเขาและแม่ได้แอบใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเพื่อหลบซ่อนจากโลกที่กำลังโกลาหลหลังจากนั้นแม่ของเขาได้เสียชีวิตลงในขณะที่หลับอยู่นะครับและเสบียงของเขาก็กำลังจะหมดลงแล้วนะครับเขาจึงต้องออกจากบ้านนะครับเพื่อเผชิญโลกของเจ้าหนอนปีศาจหรือว่าหนอนปีศาจที่ทำให้คนเป็นซอมบี้นั่นเองนะครับฮาวเวิร์ดโรเบิร์ตฮอฟแมนนะครับมีทักษะและจิตใจที่ดีอย่างแท้จริงนะครับด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นส่วนสำคัญของทีมในฐานะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของคลีนเนอร์ในที่สุดเขาก็ได้พบกับครอบครัวที่เขาต้องการมาโดยตลอดครับความสามารถติดตัวของฮอฟแมนนะครับเมื่อฆ่าซอมบี้ได้เนี่ยจะมีโอกาส drop กระสุนครับและความสามารถที่เพิ่มให้กับทีมครับบวกช่อง item โจมตีครับหรือว่า Offensive Item Slot และเพิ่มกระสุนของทีมครับหรือว่า Team Ammo Capacity นั่นเองครับสำหรับฮอฟแมนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เน้นในส่วนของการยิงเป็นหลักนะครับก็คือเพิ่มกระสุนให้กับทีมแล้วก็สามารถ support ทีมได้ด้วยคือยิงศัตรูเนี่ยมีกระสุน drop นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเพราะว่าในบางจังหวะในการเล่นเนี่ยบางทีอาจจะมีการยิงแล้วก็กระสุนหมดนะครับผมว่าฮอฟแมนเนี่ยก็น่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีประโยชน์แน่ๆครับกับการเล่นในเกมนะฮะ หก แองเจโลเขาเป็น Cleaner ที่อายุน้อยที่สุดและมีประสบการณ์น้อยที่สุดของทีมครับ แต่แองเจโลเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว และเก่งในการต่อสู้อีกด้วยแองเจโลเป็นสมาชิกของทีมที่ซื่อสัตย์และเชื่อถือได้มากของทีมครับ เขามักจะพูดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาประหม่า แต่ในความกระตือรือร้นของเขาเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเป็น Cleaner อย่างเต็มตัวครับ ความสามารถติดตัวของแองเจโลครับ สามารถหนีออกจากกับดักหรือ skill ของซอมบี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็จะมี cooldown นั่นเองก็คือหนีในส่วนของการโดน skill ทำให้ติดอยู่กับที่หรือว่าโดนล็อกโดนอะไรอย่างนี้คือแองเจโลเนี่ยสามารถหนีออกมาได้โดยตัวเองครับผมไม่ต้องให้เพื่อนช่วย และความสามารถที่ให้กับทีมครับ Stamina Regen ก็คือเพิ่ม Stamina ได้ไวขึ้นให้กับทีมครับ แล้วก็ในส่วนของทีม Movement Speed ครับก็คือสามารถวิ่งได้ไวขึ้นการเคลื่อนที่ไวขึ้นนั่นเองสำหรับแองเจโลนะครับผมคิดว่าเป็นตัวละครที่เน้นในส่วนของ Movement หรือว่าการเล่นในบางด่านบางจุดเนี่ยค่อนข้างต้องใช้ Movement ไวๆเนี่ยผมว่าแองเจโลน่าจะเป็นตัวละครที่เข้าไปในพื้นที่ต่างๆ ได้ค่อนข้างไวนะครับและ Stamina ในเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะบางทีการวิ่งที่มันหมดเนี่ยอาจจะทำให้ทีมเนี่ยตายได้เลยก็ได้นะสำหรับแองเจโลก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับทีมที่เน้นการทำเกมที่เร็วนะครับผม เจ็ด มัมเธอชอบความท้าทายครับและเธอเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความต้องการคนอื่นมากกว่าตัวเอง แม้ว่าเธอจะมีความศรัทธาต่อเหล่า Cleaner ครับแต่เธอก็มักจะต้องตั้งคำถามกับกลยุทธ์ของผู้นำคนอื่นเสมอครับและหลังจากการตายของลูกชายของเธอ เป้าหมายในชีวิตของเธอนั้นเรียบง่ายครับ คือต้องจัดการพวกซอมบี้ให้หมดนั่นเอง ความสามารถติดตัวของมัมครับ สามารถช่วยเพื่อนที่ล้มอยู่ได้อย่างรวดเร็วครับ และความสามารถให้กับทีมครับ บวกหนึ่ง Support Inventory ครับ หรือว่าเพิ่มในส่วนของช่องที่เป็นช่องเอ่อในส่วนของยานั่นเองอีกหนึ่งช่องครับ และบวกหนึ่งทีม Extra Life ครับ หรือว่าในส่วนของการล้ม เพราะว่าในเกมนี้จะมีข้อจำกัดของการล้มนะคือล้มได้กี่ครั้งนะครับ บางตัวล้มได้ สอง ครั้ง บางตัวล้มได้ สาม ครั้งนะครับ คือถ้ามีมัมไปด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มล้มได้อีก หนึ่ง ครั้งนั่นเองสำหรับมัมก็เป็นตัวละครที่ support คล้ายๆกับด็อกครับ แต่ว่าจะเน้นในส่วนของการชุบเพื่อนมากกว่านะครับ ไม่ได้เน้นในการ heal เน้นการชุบ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีความสำคัญครับ คือถ้าเน้นแบบว่าบุกตะลุยเดี่ยวอะไรอย่างนี้แล้วล้มเนี่ย ผมว่ามัมน่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญมากๆครับ แปด ฮอลลี่ หลังจากสูญเสียครอบครัวไปให้กับเดวิลวอร์มครับฮอลลี่ ฟอเรสเตอร์ตั้งใจที่จะเรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับ เพื่อจะได้เป็น Cleaner โดยเธอจะมีไม้เบสบอลที่ติดตะปูที่ไว้ใจได้ครับ ที่มีชื่อว่าดอตตี้ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับทำให้ฮอลลี่เนี่ยช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจของทีมได้เสมอครับ เธอจึงเป็นเหมือนลำแสงในความมืดมิดของวันสิ้นโลกเลยครับ ความสามารถติดตัวของฮอลลี่ครับ ฟื้นฟู stamina ด้วยการฆ่าซอมบี้ครับ และความสามารถที่ทำให้กับทีมเพิ่มความต้านทานความเสียหายครับ หรือว่า Damage Resistance นั่นเองนะครับ และเพิ่ม stamina ให้กับทีมครับผมสำหรับฮอลลี่นะครับก็โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวละครที่เน้นในส่วนของการใช้อาวุธระยะประชิดครับหรือว่าเป็น melee weapon นั่นเองนะครับผมเพราะว่าความสามารถของเธอเนี่ยคือฟื้นฟู stamina ด้วยการฆ่าซอมบี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นเป็นสายตีใกล้ๆได้ค่อนข้างดีมากๆเลย น่าจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับแปดตัวละครนี้ผมว่าฮอลลี่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นสายเอามีดไล่ฟันเอาอาวุธตีไล่ตีเนี่ยผมว่าฮอลลี่เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับและส่วนของ skill ของ Cleaner ทั้ง แปด คนจากเกม Back four Blood นะครับผมก็ แต่ละคนก็จะมีในส่วนของ skill ที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยจะนำมาปรับใช้และ combo ยังไงนะครับเพราะว่าในเกมนี้ยังไงก็มีในส่วนของการ์ดด้วยนะครับแม้ว่าคุณจะหยิบตัวละครตัวหนึ่งมาอาจจะมีข้อเสียในตรงนี้เราก็สามารถนำการ์ดเนี่ยมาช่วยเสริมตรงข้อเสียของตัวละครนี้ได้นะครับผมโอเคผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครทั้งแปดตัวใน Back four Blood นะครับก็ถือว่า แต่ละตัวก็มีความน่าสนใจแล้วก็น่าจะมีสไตล์ play ของแต่ละคนแน่ๆนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบสุดก็คือน่าจะเป็น Walker ครับว่าผมชอบ Walker สุดแล้วนะครับผมและทุกๆคนชอบตัวไหนกันครับผมเนี่ยชอบ Walker ครับ <laughs> โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากข้อมูลใดผมแปลผิดพลาดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ดูมาจบคลิปครับสวัสดีครับ